แดนสุขาวดีมีเรื่องผีบนเกาะสมุยมาเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไป 9 ปีก่อน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเองนั้น เจอเมื่อครั้งที่ไปเกาะสมุยเพื่อทำงาน ย้อนกลับไปกว่า 9 ปีก่อน ออกตัวก่อนว่าปกติแล้วผมไม่ใช่คนที่เชื่อหรืองมงาย แต่เหตุการณ์สุดสะพรึงตอนปลายปี 2553 ครั้งนั้นมันทำให้ผมยังคงหาคำอธิบายมาตอบไม่ได้จนทุกวันนี้ ตอนนั้นผมได้รับงาน ในการไปติดตั้งเซตระบบเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ โดยที่มีน้องชายผมเป็นผู้ร่วมงานไปด้วย นอกจากนี้ยังมีทีมงานจากบริษัทผู้ว่าจ้าง 3-4 คน เดินทางไปที่เกาะสมุยด้วย อย่างไรก็ตามเนื่องจากงานนี้เป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ ตามแผนแล้วคาดว่าต้องใช้เวลาราว1 หรือ 2 เดือน ทางบริษัทผู้ว่าจ้าง จึงได้จัดหาบ้านไว้ให้พักอาศัย รวมถึงเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆในการทำงาน พวกผมเดินทางมาถึงบ้านพักกันช่วงบ่ายๆแล้ว บ้านมีลักษณะเป็นคล้ายห้องแถวแบบชั้นครึ่ง มีห้องหับเรียงกันอยู่ราว6 ห้อง ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เข้าไปครั้งแรก เพราะห้องค่อนข้างคับแคบ อีกทั้งดูเหมือนไม่ได้มีคนอยู่มาพักใหญ่ ทำให้ได้กลิ่นอับชื้นภายในห้อง หลังเปิดประตูหน้าต่างรับลมก็เหมือนจะดูดีขึ้นหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ชวนให้อึดอัด แม้ว่าแดดยังสว่างจ้า แต่บริเวณห้องกลับไม่ค่อยมีแสงเข้า ทำให้ดูมืดมนอยู่พิกล ผมกับพี่ๆทีมงานนั่งพักคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง ผมถึงได้เริ่มสำรวจห้องที่ต้องอยู่ร่วม2 เดือนอย่างจริงจัง ขอบรรยายลักษณะบ้านเอาไว้หน่อย เพื่อมีใครได้แวะเวียนไปอาจจะได้ลองเช่าอยู่คืน2 คืน จากหน้าประตูสามารถมองเห็นชั้นบนของบ้านได้ทันที ด้านบนมีบานเลื่อน ที่สามารถเปิดและมองลงมาได้เช่นกัน โดยที่ทางขึ้นระหว่างชั้น1และ2 มีหิ้งพระเก่าหันออกไปทางประตูหน้าบ้าน มีพวงมาลัยดอกไม้ที่ยังไม่เหี่ยวมากนัก เป็นร่องรอยว่ามีคนบูชาไม่นาน ห้องโถงที่นี่จะไม่กว้างนักขนาดประมาณ4 เมตร เมื่อผ่านโถงไปจะพบกับครัวเล็กๆและประตูหลังบ้าน ภายนอกมีรั้วรอบขอบชิด ด้านข้างหลังบ้านมีห้องเก็บของขนาดเล็กตั้งอยู่ และเนื่องจากมันไม่ได้ถูกล็อกไว้ ผมจึงลองเปิดดู ก็เจอเข้ากับกองผ้าห่มหมอนมุ้งและหนังสือเก่าๆ ที่เปียกแฉะชื้นอยู่ภายใน ทันทีที่เปิดประตูก็มีกลิ่นเหม็นอับโชยออกมา เลยต้องรีบปิดทิ้งไว้อย่างนั้น จากนั้นผมขึ้นไปสำรวจบนชั้น2 ชั้นบนเป็นห้องขนาดเล็กไม่มีอะไรน่าสนใจ จนกระทั่งผมสังเกตเห็นพวงมาลัยดอกไม้ เหมือนกับที่หิ้งพระด้านล่างแขวนไว้ที่หน้าต่าง ตอนนั้นผมแค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ว่าทำไมถึงมีพวงมาลัยอยู่หลายที่ ก่อนที่จะเปิดหน้าต่างออกไปรับลม อย่างไรก็ตามคืนแรกดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดี อาจจะด้วยความเพลียจากการเดินทาง ซ้ำพวกเรายังนั่งสังสรรค์กันจนดึกดื่น ทุกคนจึงหลับสนิทตลอดคืน แต่นั่นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ผมกับน้องจะมีเพื่อนนอนด้วย เพราะวันถัดมาหลังจากได้หารือและบรีฟงานกันเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกลับทันที คืนที่สอง ตอนนี้เหลือแค่ผมกับน้องชาย ที่ต้องอยู่ในบ้านนี้อีกกว่า2 เดือน คืนนี้ผมยังคงมีอาการเมาค้างจากเมื่อคืนอยู่ เนื่องจากนอนดึกและดื่มหนัก เลยขอตัวขึ้นไปนอนก่อนก็ยังไม่มีอะไร จนกระทั่งคืนที่สาม คืนนั้นน้องชายผมซื้อเครื่องดื่มมอนสกัดมาหลายขวด แต่เนื่องจากผมติดธุระคุยโทรศัพท์อยู่ มาเจออีกทีก็พบว่ามันซัดซะเกลี้ยงแล้ว ก่อนจะขอตัวขึ้นไปนอนทันที ส่วนผมยังไม่นอนอ่านหนังสืออยู่ข้างบนเช่นกัน ประมาณตีสองคืนนั้นเอง จู่ๆน้องชายผมก็สะดุ้งตื่น ลุกพรวดขึ้นมาจากฟูกนอน ผมเลยทักถามไปว่าเป็นอะไรไป แต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมา กระทั่งมันเดินออกไปจากห้อง ผมก็ถามขึ้นอีกว่าจะไปไหน น้องผมตอบกลับมาว่า จะไปห้องน้ำ แต่หายไปพักใหญ่ ผมกลับไม่ได้ยินเสียงน้ำหรือเสียงจากก๊อกเลย ผมจึงชะโงกมองลงมาจากด้านบน ก็เห็นน้องผมนั่งอยู่ในห้องด้านล่าง ผมลองเรียกอยู่หลายครั้ง แต่กลับไม่มีคำตอบใดๆกลับมา จนผ่านไปสักพักมันก็เดินกลับขึ้นมาข้างบน ไม่พูดจาใดๆก่อนที่จะล้มตัวลงนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร เข้าใจว่าน้องผมคงเดินละเมอ วันรุ่งขึ้น ผมเลยมีเรื่องไปแซวน้องมันว่า เมื่อคืนฟุ้งซ่านเรื่องอะไร ถึงขนาดเดินละเมอ ลงไปนั่งให้ยุงกัดอยู่ด้านล่าง แต่คำตอบของมันทำเอาผมรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันบอกกับผมว่าจำอะไรไม่ได้ไม่รู้สึกตัวเลย กระทั่งคืนที่สี่ คืนนี้ก็เช่นเคย น้องผมยังคงซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินคนเดียว กินเสร็จก็เข้านอนทันทีและเนื่องจากผมเป็นคนนอนดึก จึงนั่งเล่นเกมไปจนดึกดื่น ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าดึกแค่ไหน แต่เลยเที่ยงคืนไปแล้วแน่ๆได้ยินเสียงซ่าๆ คล้ายกับเสียงเวลาที่เปิดโทรทัศน์ไม่มีสัญญาณภาพ ดังขึ้นมาจากด้านล่าง แต่มาคิดๆดูแล้ว บ้านเช่าหลังนี้ก็ไม่มีโทรทัศน์นี่นา บางทีคงเป็นเสียงจากข้างบ้าน เสียงมันเริ่มทำให้ผมกระวนกระวายใจ พอที่จะลุกขึ้นมาเดินหาต้นตอของเสียง เพราะเวลาที่นั่งอยู่เฉยๆ ดูเหมือนเสียงมันจะค่อยๆดังรบกวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าพอผมพยายามฟังดู เสียงที่ว่ามันเงียบไป พอมองออกไปด้านนอกก็ไม่มีบ้านหลังใดเลยที่ยังเปิดไฟอยู่ จู่ๆเสียงซ่าก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันดังมาจากในบ้านของผม จากห้องโถงด้านล่าง พอออกมาจากห้อง เสียงชัดเจนขึ้นจนผมบอกได้ว่าเสียงซ่าซ่า ที่ได้ยินไม่ใช่เสียงจากทีวี แต่มันเป็นเสียงกระซิบกระซาบของคนคุยกัน แม้ผมจะบอกไม่ได้ว่าเป็นเสียงภาษาอะไร แต่มันไม่ใช่ภาษาไทยที่จะสามารถเข้าใจความหมายทันทีได้ ผมพยายามทำใจดีสู้เสือ ชะโงกหน้าออกไปมองจากด้านบนก็ไม่พบอะไร แถมเสียงกระซิบกระซาบยังเงียบดับลงไปทันทีอีกด้วย ผมเลยลงไปด้านล่างแล้วไล่เปิดไฟแต่ละจุดที่เดินผ่าน แต่ก็ไม่พบอะไรแถมไม่ได้ยินเสียงที่ว่าด้วย เปิดประตูหน้าบ้านไปดูก็ไม่เจอแสงไฟจากห้องไหนๆ ผมจึงปิดประตูกลับคืนก่อนที่จะเปิดไฟในโถงทิ้งไว้แล้วขึ้นไปนอน แต่หลังจากผมขึ้นมานอนได้สักพัก เสียงเดิมก็มาอีก กระซิบกระซาบดังมาจากข้างล่างชัดกว่าทุกครั้ง ถึงจุดนี้จากการที่ผมได้ลงไปสำรวจข้างล่างมาทุกซอกทุกมุม ผมเชื่อว่าเจอเข้าให้แล้วล่ะ เลยตัดสินใจซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มข่มตานอนให้หลับ แต่ไม่นานจากนั้นจู่ๆไฟก็ดับพรึบ ห้องที่เคยเปิดไฟทิ้งไว้ก็จมอยู่ใต้ความมืด เสียงกระซิบกระซาบมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ บางทีมันอาจจะดังเท่าเดิม แต่เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมนึกถึงบทสวดที่อยู่ในหัวบทแล้วบทเล่า จะถูกจะผิดมากน้อยก็ไม่ทราบได้ น่าแปลก ที่ปกติผมแทบไม่ได้สวดมนต์เลย แต่ในเวลาสำคัญเช่นนี้ กลับมีบทสวดไหลออกมาเข้าปาก คงเข้าทำนองที่เขาว่าในวินาทีสุดท้ายของชีวิต คนเราจะมองเห็นภาพในอดีต เพราะสมองพยายามข้ามขีดจำกัดแล้วค้นหาเอาความทรงจำเก่าๆ ออกมาเพื่อใช้ในการหาทางรอดชีวิต ดูเหมือนเสียงที่ว่าจะหยุดอยู่เพียงบริเวณหน้าประตู หลังจากนั้นผมก็นึกถึงแม่ที่เสียไปแล้ว อธิษฐานขอให้ช่วยลูกด้วย กระทั่งก็อยู่รอดมาจนฟ้าสาง เสียงก็หายไปตอนที่ผมไม่ทันได้สังเกต ดูนาฬิกาก็พบว่า 5:00 กว่าแล้ว เช้าวันนั้นเอง ระหว่างที่ทานข้าวกันกับทางทีมงานที่มารับไป ผมก็เปิดหัวข้อสนทนาในเรื่องนี้ขึ้นกลางวงอาหารอย่างไม่อาย น้องผมมันก็สมทบขึ้นมาว่า ผมเจอตั้งแต่คืนที่สองที่พี่ขึ้นไปนอนก่อนแล้ว มันเล่าว่าตอนที่มันตามขึ้นไปนอน ระหว่างที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมานั่งทับ แบบที่เขาเรียกว่าผีอำกระดิกตัวไม่ได้เลย ทำได้แค่หันหน้ามาทางผม แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไงผมก็ไม่ได้ยิน นั่นเลยเป็นสาเหตุให้หลังจากนั้น น้องผมเลยรีบดื่มให้เมาเพื่อที่จะได้นอนหลับไวๆ คราวนี้หนึ่งในทีมงานที่เป็นหัวหน้าก็เล่าให้ฟังว่า ความจริงเขาก็เคยเจอมาก่อนแล้วทั้งนั้น เมื่อก่อนแกเคยไปนอนที่บ้านหลังนั้น ก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเดินวนไปวนมารอบๆตัว เลยไม่กล้าไปนอนอีกเลย จากนั้นก็มีคนงานเคยมานอนไม่นานมานี้ เจอเงาคนเดินเพ่นพ่านไปมาบนทางเดินด้านบน เลยต้องเอาพวงมาลัยมาขอขมาลาโทษ ก่อนที่จะย้ายออกไป ซึ่งพวงมาลัยที่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าก็มีที่มาอย่างนี้นี่เอง มาถึงจุดนี้หัวหน้าก็เห็นใจและถามว่า ย้ายไหมจะได้หาที่อยู่ใหม่ให้ ผมกับน้องก็ตอบเป็นเสียงประสานโดยพร้อมเพรียงทันทีว่า ไม่ไหวสุดๆเลยครับ อย่างไรก็ตามเย็นวันนั้นผมกับน้องยังคงต้องนอนที่นั่นอีกคืน เลยพากันไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ขอขมาลาโทษที่เข้ามาโดยไม่บอกกล่าวกันไป ทำให้คืนนั้นก็ผ่านมาได้แบบเรียบร้อย กระทั่งได้ย้ายไปบ้านหลังใหม่ในวันถัดมา ซึ่งไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่ย้ายคราวนี้ก็ไม่พ้นต้องเจอกับสิ่งน่ากลัวอีก แม้คราวนี้ไม่ใช่ผีแต่มันคือตุ๊กแก สีสันฉูดฉาดสลับลายพร้อยไปทั้งตัว เรียกว่ามาสมุยคราวนี้หนีผีปะตุ๊กแกก็ไม่ผิดนะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด